ศรัทธาที่พาไปถึงมรรคผลต้องมีปัญญาแบบสัมมาทิฏฐิเป็นฐาน ไม่มีศรัทธาไม่มีทางถึงฌานไม่มีทางได้มรรคผล แต่เมื่อพูดถึงศรัทธา ยุคเรามักนึกถึงความหลงยึดหลงเชื่ออะไรง่ายๆ ความจริงเมื่อกล่าวถึงการปฏิบัติศรัทธาคืออาการน้อมใจรับ หรือที่เรียกว่าเปิดใจรู้ กล่าวคือคิดโดยแยบคาย จนก้าวล่วงความคิดแน่วไปในอาการรับรู้สิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้ว เช่นที่คนยุคพุทธกาลเห็นพระโฉมพระลักษณะและพระสมณสารูปอันประกอบด้วยสติบริสุทธิ์ของพระพุทธเจ้า แล้วเกิดความน้อมใจพร้อมฟังธรรมเลิกคิดนั่นคิดนี่ พระองค์ตรัสถึงใจก็รู้สึกถึงใจตนเองได้ พระองค์ตรัสถึงความไม่เที่ยงไม่ใช่ตัวตน ก็รู้สึกถึงความไม่มีตัวในตนได้ นั่นแหละหลายคนจึงมีวาสนาจิตรวมเป็นฌานในแบบรู้อนัตตาบรรลุธรรมต่อเบื้องพระพักตร์กันได้ ศรัทธาในบุคคลอาศัยรูปโฉมกระแสสัมผัสหรือประสบการณ์ที่ใกล้ชิดเป็นตัวตั้ง แต่ศรัทธาที่พาไปถึงฌานต้องมีสติแบบเพียรรู้เป็นฐาน คือมีความมุ่งมั่นที่ชุ่มชื่นเอาจริงต่อเนื่อง ศรัทธาที่พาไปถึงมรรคผล ต้องมีปัญญาแบบสัมมาทิฏฐิเป็นฐาน คือมีความน้อมใจรับว่าการเห็นความไม่เที่ยงของสภาวะกายใจไปเรื่อยๆพาให้หลุดจากอุปาทานทีละเปลาะทีละระลอก เมื่อไม่หยุดก็ไปถึงฝั่งจนได้ ขอให้เข้าใจใหม่ว่า ศรัทธา ไม่ได้มีแต่สักว่าเชื่อ ศรัทธาแบบพุทธที่ประกอบกันได้ส่วนกับปัญญาเท่านั้นที่จะพาไปถึงความสำเร็จธรรมได้